Looking down the bridge, I see your face, and the steps all of which are blue trees. Far below the mirrored water, here we are again. This time, I stand with you in the rain. Our history may not be known, but our story is now being shown. Layer by layer, frame by frame, it glows in the dark. Don't let the storm cross overshadow you. Don't let the thunder overtake you. And I have you stretches ahead of you. For there was sorrow, there was also hope. Like the sun shines through the gray skies, I keep composing, writing out tomorrow. Stand with you and dry these rolling eyes.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง miraizura นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skin ของผู้ชนะเลิศที่ได้การประกวดโหวตในกิจกรรม skin ของนางไม้นะของประจำปี 2023 นะ ก็คือเป็นของคุณอู่ฉางใน skin ดาวเหนือที่เปล่งประกายนะครับ อันนี้จะเป็น skin ระดับ S ก็คือเป็นระดับสีทองนะ skin นี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อที่ร้านค้าได้นะครับ skin นี้อยู่ถาวร สามารถซื้อที่กระดุม 12,888 เอ้ยไม่ใช่กระดุมสิเพชรม่วงนะทุกคนส่วนถ้ากระดุมมันก็ 2,000 กว่าๆอันนี้เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปซื้อได้แต่ไม่ต้องห่วงอยู่ถาวรนะ ก็โดยรวม skin นี้นะ มันจะเป็นแนวชุดจีน แล้วก็เป็นผมสั้นนะ แบบมีร่างขาวกับร่างดำคือ เพื่อนๆในตี้ผมอ่ะคือชอบ skin นี้กันหลายคนมากเลยแบบเห่อกันมาก ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแบบชอบจริง skin แบบหล่อมากเลยร่มสวย แล้วก็ผมอาจจะใช้คู่กับในส่วนของเครื่องประดับระดับสีทองเป็นเครื่องประดับที่เขาเปลี่ยนท่าอุ้มเนาะก็เป็นตอนที่เซอร์โดนอุ้มก็จะเป็นจับร่มแล้วก็ลอยกลางอากาศนะพอมาใช้คู่กับ skin นี้แล้วก็คือแบบ ว้าวเป๊ะมากคือเนสับเพื่อนในรุ่นน้องในตี้ผมอะเขาไปลองเล่นมาโดยที่แบบมีเครื่องประดับอะคือแบบ finale มาก ผมเองก็ finale สุดๆเหมือนกัน มันดีมากๆเลย แล้วก็ MV ของMV ที่ประกอบของ skin นี้ก็โคตรดีงามเพลงแบบโพงเหมาะมากเลยเพื่อนๆสามารถไปดูแบบของเป็นของ Official ได้นะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนี้ก่อนนะครับ ว่าเล่น skin นี้แล้วจะเป็นยังไงทุกคนไปดูกันเลย โอเคครับ เราเข้ามากันในด่าน China Town นะครับ ถ้าเกิดตรงอุโมงค์เนี้ย ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนที่เกิดตรงบอสตันตรงแถวๆบันไดแน่นอน โอเคทำการชาร์จร่ม ต้องมีแน่ล่มหลอกไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนร่างปุ๊บ สวัสดีสาวน้อย นี่แน่หน้าแหกไปดึงที จะไปไหน กลับมาได้ เฮ้ย มันจะใช้กระดาษปะเฮ้ยหลบกันหลบกัน ว้าว ต้นกระดาษอีก โอ้ยฉีกไปแล้ว กลับมาเด้บอกให้กลับมา พังไม้ใช่ไหม เฮ้ย โอเคพังไม้ไป ไม่รอดหรอก ไม่มีไม้ให้เล่นแล้ว ตายเถอะ ชาร์จตี นี่แน่ โอเคสวย เยี่ยมครับ คนแรกล้มไปไปจิกหัวมันขึ้นมา จิกหัวเด็กขึ้นมา ไปนั่งเก้าอี้ ต้องเด่น โอเคสวยครับเฟสแรกนับละ โอเค ล้มไวอย่างเงี้ย มีสิทธิ์น่าจะขายเฟส2นะผมว่าเดี๋ยวชาร์จล้มหลอกตรงนั้นก่อนดีกว่า อ้าวไม่มีคนหรอ หรือว่าชาร์จไม่ถึง ไม่มาเดี๋ยวผมรอดักดีกว่า ถ้ามันมามันน่าจะมาทางตรงเครื่องพวงหรีดหรือไม่ก็ทางตรงบอสตันนะ หูไม่ขึ้นเลยอะ ชัวร์เลยเฟส2แน่นอน1,000,000%อ้าวหูขึ้นละ ว่าแต่ใครมันจะมานะ เป็น หูดูไม่ออกว่าใครมาหูขึ้นไม่หยุดเลยอะมาจากทางไหนนะ เอ้ยแพทริเซียนางแพท กระดิ่งหน่อยดิ้งดิ้งวัด เพื่อหนึ่งทิศไอ้ ตีหน่อย เอ้ยโอ้โหสาบอีก จะไปไหนมีไม้เล่นแล้ว เจ๊นะหน้าแหกแหมจะใช้กระดาษผักไม่มีประโยชน์หรอกไปจิกหัวขึ้นมารอบสอง เมื่อกี้เกินเฟสแล้วใช่ไหมอยากขอตีหน่อยโอ๊ยสาบ ไม่คุยกับลากม่วง โอเคไปจิกหัวมันอีกที เทเกินเฟสแล้วใช่ไหมไปกลับขึ้นหาด สวยครับไป ทีนี้ตามนางแพทริเซียต่อเลย รู้นะว่าฉีกไปตรงกลางแบบโอเคผมเห็นรอยเท้าแล้วเดี๋ยวเดินตามเลยเลย ไปไหนจะฉีกไปตรงไหนเห็นละ ล็อกเป้าหมายล่มเปลี่ยนเป็นร่างขาวตัวของกับโดยชิปอนโซ แล้วก็ตีอย่างสวยๆเยี่ยม perfect โอเคสวยครับได้แพทริเซียต่อไปจิกหัวต่อ เฮ้ยฉีไปอียนี่ไม่โดน เย้ยไม่โดนโอ๊ย คนฟาดโอ้ติดใบ2 วิไม่เป็นไรตีแม่งเฟดไปเลยสวย จะไปไหนฮะก็ไปได้ชิปอนโซไปชิปอนโซไป ไปโอ๊ยตามอีกแล้ว เล่นไม้บ่ชี้แน่โดนบิงตบไปซะสวย โอเคไปจับขึ้นมาเฟส2ครับ โอ้ skin นี้หล่อมากเลยใช้คู่กับเครื่องประดับแล้วแบบโคตรดูดี ไอ้ไม่ต้องมาฟาดฉันรู้ เดินถอย เดินถอยกระบองฟาดพลาดไปแล้วสวยตอนนี้ฉีดไปอีฟาดไป4 ทีแล้วเหลืออีกแค่2 ทีก็กระบองหมดละไปชาร์จร่างดำ ปึ๊บเปลี่ยนเป็นร่างดำกระดิ่งปึ๊บไม่โดนพังหายไป โอ้โห โดนฟาดโอ้โหติดใบ8 วิ น่าเกลียดอ่ะ มันเมลลี่ไปช่วยนั่นไงเมลลี่ไปแซบช่วยจริงๆด้วยโอ้โห อย่างนี้มันลาย โอ้โหแล้วแพ้ฉีกไกลนี่คือแบบสวยละอายนะละ เวลาดีนะเห็นรอยเท้าอยู่แมลงขวางทาง ไปเก็บแมลงไป โอเคผมเห็นละเห็นรอยเท้าละมันน่าจะไปทางร้านตัดเสื้อนี่แน่เลยเขตเดี๋ยวชาร์จร่มขาวร่างขาวคือเปียกมั่ง ไอ้ตามแล้วโดยชิปอนโซ เดี๋ยวขอชาร์จตีสวยๆหน่อย โอ้แหลกแหลกแหลก เนี่ย <laughs> เล่น skin ใหม่ก็จะเป็นไงทุกคนมันจะแหลกๆหน่อย ขอชาร์จตีเนี่ยไม่โดน ไอชิปอนโซ อย่าจะไปไหนฮะ แกไม่รอดหรอก เต็มกูเลย มาไปเดี๋ยวชาร์จลมมันต้องฉีกไปทางดงน้ำชาแน่ โอเค กระดิ่งกระดิ่งไปอีกที เก่งนักเหรอฮะไป ล้มไปซะ แสบมาก โอ้เขาเล่นโคตรเก่งเลยแบบสเต็ปดีมากเลยแพทเนี่ย โอเคตอนนี้ไปเก็บได้แล้วคนที่2ไปกลับเพื่อหาดไปซะ โอเคเหลือฉีซืออีกับเมลลี่2คน อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้เห็นเมลลี่เขาใช้แมลงน่าจะอยู่แถวร้านตัดเสื้อ2ชั้นนะเดี๋ยวผมลอง มาเช็คร่มหน่อยดีกว่าตัดร่มชาเช็คหน่อย ไม่คือเนี่ยโอ้ยมีฝูงแมลงขอตีแมลงหน่อย นี่นะเก็บแมลงไปเอ้ยผมเห็นละเครื่องพงหลีดเครื่องสั่น ไปชาร์จร่มแบบร่างจริงเลย ไปเปลี่ยนเป็นร่างขาวเรียบร้อยฟันเดอร์บอล ปอกแขนโอ้โหไม่ไปเปิดปอกแขนอีกชิปอนโซตาม จะไปไหนฮะ วนเสาโอ้ยตีติดกำแพง ไม่ต้องวนไปหนึ่งแผลสวย จะไปไหนฮะกลับมาดิ โอ้ยก็บอล โอ้โหลงตรงนี้ละโอ้โห sprint ตรงนี้อีกโอ้โห4 คูณ 100มันเพราะเอา perk สายมามันเลย sprint เร็วไม่ได้เรา Chiffon Soul ตามได้ครับ Chiffon Soul ไหม แกไม่มีทาง แล้วนี่นะ โอเคสวยครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าเมลลี่อยู่แถวพงดิพอดีเดี๋ยวผมยังไม่อุ้มนะเพราะว่าจะได้เก็บสีได้ เห็นแล้วฉันเห็นแล้วไป ชาร์จล้มหลอกไปก่อน โอเคยิงล้มกลับขอตีหน่อย อย่าตีแมลงไปทีนึง เก็บแมลงทันหน่อยไม่เป็นไร บิงเอาได้โชคดีนะครับเมลลี่มันมี debuff ข้อเสียก็คือถ้าอยู่ในมุมอับเนี่ยมันจะเห็นออร่า2 วินาทีนะทำให้ผมแบบกะบิงง่ายมากเลยโอ้ยติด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 คือเคาน์เตอร์เดี๋ยวชาร์จล้มหลอกไปตรงนี้ โอเคแล้วเราก็ดักทาง แน่ไม่มองไม่มองฉันเห็นนะ อ้าวแมลงแกหมดแล้วก็เก้าอี้ไปซะอ้าวฉีกเก้าอี้ลุกแล้ว ถ้าลุกก็เดี๋ยวลองเดินไปเลยผมเห็นละมันน่าจะวิ่งไปทางซ้ายมือ โอเค Chiffon Soul ไปวืด ในไงผมเห็นรอยเท้าแล้ว อ้าวรองเท้ารอยเท้าหายอ๋อรอยเท้าหายอย่างนี้ก็ดูสินะว่าซ่อนอยู่ในตู้น่ะออกมาได้ ไม่ต้องซ่อนแล้วไปนั่งเก้าอี้เลย โอเค กลัวเมลลี่มันจะลุกอ่ะเมลลี่มันจะลุกแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวรีบไปรีบจับฉีเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ก่อน นั่นไงลุกจริงด้วยโอ้ลุกโคตรไวเลย sprint ไม้รู้เลย sprint ไม้ขึ้นไปชั้น2แน่โอเคเดี๋ยวผม Chiffon Soul ตามกัน เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นชั้น2อ่ะแล้วผมว่ามันต้องลงไปโดดไปลงไปช่วยแน่เดี๋ยวผมใช้ล่มหลอกกันไปดักหน้าเก้าอี้นะแล้วก็เดินหาข้างบน น่าฉันเห็นแล้วรู้นะว่าจะลงมานี่แหละกระดิกหน้าแหก yes <laughs> มันอยู่ในการคำนวณของฉันหมดแล้ว <laughs> ไปกลับบ้านกลับกระหาไปซะ surrender สวย โอ้ skin โคตรหล่อเลย โอเค ไรที่ติเยี่ยมครับชนะเก็บสี่หมด โอเคครับโดยรวม skin นี้ก็คือแบบถูกใจมากเลยโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปต่อไปที่จะเป็นรีวิวจะเป็นคลิปของเกรซนะไว้เจอกันนะทุกคน